สวัสดีค่ะ Happy Valentine นะคะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกคน มีความสุขกับความรักในทุกๆวันนะคะ วันนี้เรามี ข้อควรระวังในการ เลี้ยงบอนสีใน ฤดูร้อนที่จะมาถึงนี้นะคะ ว่าเราควร จะระวังยังไง ในหน้าร้อนนี้นะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นมาดูบอนสีกันก่อนนะคะ ว่าบอนสีที่สวนของเรา ตอนนี้ ความสวยงามเขายัง มีให้เราได้เชยชมกันอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นบอนสี ชื่อว่า ขวัญสิรินะคะ น้องๆกำลังโตสวยงามเลยค่ะ อันนี้ ปลูกได้ประมาณ1เดือนแล้วนะคะ คือเป็นบอนสีชิ้นผ่าของเราเองค่ะใบก็ค่อนข้างดกทรงสวยงามเลยนะคะ เป็นบอนสี ก้านสั้นไม่ได้สูงมากมายทรงพุ่มสวยเลยค่ะ สีก็ ชมพูหวานเลยนะคะ ใบแรกๆจะเป็นใบสีเขียวอ่อนๆ แล้วก็กัดสีมาเรื่อยๆ ท้ายสุดก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ เส้น ใบ สวยงามชัดเจนเลยค่ะ สีชมพูหวานเลยนะคะ นี่ก็แล้วก็อันนี้ก็อีกหนึ่งก็คือบอนสีเดือนมกราคมนะคะ มกราคมเป็นบอนสีก้านใหญ่ใบหนาใบกลมนะคะ แข็งแรงเลยนะคะ บอนสีนี้เลี้ยง ง่ายค่ะ โตก็ไวด้วยนี่ปลูกพร้อมๆกันนะคะ โตไวมากเลย ใบหนาแข็งแรงมาก แต่ว่าใบไม่ค่อยจะดกสักเท่าไหร่นะคะ เขาจะมีใบ เท่าที่ปลูกมาไม่เคยเกิน5ใบเลยค่ะ เขาจะอยู่ส่วนมาก3ใบแบบนี้เลย แต่ว่าแข็งแรงมากแล้วก็สีสวยสด งามมากจริงๆเลยค่ะ นี่กัดสีกัดเต็มที่จะใบเต็ม สีแดงเต็มใบเลยนะคะ อันนี้เดือนมกราคมก็มีหลายตัวอยู่เป็นบอนสีที่เรา ผ่าทำจำนวนเองนะคะ มีเยอะเหมือนกัน ส่วนตัวนี้แสงประภัสสรค่ะ แสงประภัสสรเขา สู้ชีวิตมากเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาเมื่อกี้ เป็นบอนสีที่เราเอฟมา จาก ร้านหนึ่งนะคะ ต้นเล็กๆ ตอนนั้นก็มี 4-5 ใบเลยนะคะ ช่วงเราไม่อยู่หน้าหนาวที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ชีพจรลงเท้าค่ะ บอนสีเลยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยจะสวยงามสักเท่าไหร่สำหรับต้นที่ เราจะสังเกตดูว่าบอนสีไหนที่ใบบางๆใบบางๆแบบนี้นะคะเขาจะทิ้งใบไวมาก ในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะนี่อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นแสงประภัสสรเป็นใบสีค่อนข้างจะบอบบางค่ะใบบางๆเนี่ยก้านสั้นๆ ใบบาง ถ้าเป็นทรงพุ่มที่เราก่อนหน้านี้จะสวยงามมากนะคะมีประมาณ 5-6 ใบสวยงามมากๆเลยค่ะเขาจะเป็นทรงพุ่มทรงกอสวยงามจริงๆค่ะต้นก้านสั้นๆนะคะแต่เขาทิ้งใบไปช่วงหน้าหนาวช่วงเราไม่ค่อยอยู่บ้าน บอนสีก็ขาดการดูแลไป บ่อยๆนะคะก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ ใบก็เริ่มทิ้งลงไปส่วนต้นนี้ อันนี้ก็คือแสนรักนะคะแสนรักแสนรักสวยตลอดกาลเลยค่ะใบไม่ค่อยทิ้งเลยนะคะเนี่ยเราซื้อมาครั้งแรกก็มีอยู่3ใบ 3-4 ใบเล็กๆตอนนี้ก็ค่อนข้างโตมากแล้วเป็นบอนด่างนะคะ มีใบสุดท้ายด่างสวยเลยค่ะ แสนรักนะคะ สวยงาม นี่คือบอนสีหน้าหนาวผ่านมาก็ ต้นไหนที่ เราเลี้ยงแบบ แต่เล็กๆแล้วก็ยังไม่ได้โตมากมายอายุยังน้อยๆอยู่เขาก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่นะคะแต่ว่ายังมีอีกรังหนึ่งหรือต้นทางนู้นนะคะที่ต้นที่รุ่นพี่เขาก็จะเริ่มทิ้งใบไปเหมือน ช่วงหน้าหนาวบอนสีเขาจะทิ้งใบเพื่อรักษา หัวเขาจะสะสมอาหารไว้ที่หัวเพื่อที่จะขยายพันธุ์แตกหน่อในโอกาสต่อไปนะคะเขาเลยทิ้งใบไปไอ้ต้นไหนที่ต้นโตอายุเยอะแล้วแต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆต้นที่เราเริ่ม ทำการปลูกใหม่ๆได้เดือน2เดือนเขาจะสวยงามอยู่นะคะ เนี่ยแบบต้นนี้ยังสวยยังงามอยู่เลย ทีนี้เราจะมาบอกว่าหน้าร้อนที่จะมาถึงนี้ อยากจะมาเตือนความจำเพื่อนๆหน่อยนะคะเราเคยทำคลิปบอกไปแล้วเมื่อปีที่แล้วเกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีหน้าร้อน บอนสีของเราจะ ค่อนข้าง สวยเลยค่ะถ้า เราทำเช่นนี้นะคะบอนสีจะไม่ค่อยมีปัญหาช่วงหน้าร้อนนะคะคืออย่าให้ได้ขาดน้ำอันดับแรกคือน้ำต้องมีเพียงพอนะคะถ้าเลี้ยงในรัง ที่สำคัญคืออากาศจะร้อนจัดมากช่วงกลางวันเพื่อนๆอย่าลืมนะคะสแลนต้องกางให้เขาบังแดดให้อย่างน้อยๆ 50% เลยค่ะอย่างนี้แล้วก็ ที่สำคัญ พลาสติกที่คลุมรังบอนอย่าปิดให้มิดนะคะต้องเปิดช่องให้เขาระบายอากาศเพราะว่าถ้าปิดมิด อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวบอนสี เขาจะ น้ำที่หยดลงมาจากข้างบนเนี่ยจะทำให้บอนสีของเรา ถ้าตกมาค้างที่ใบบอนสีก็จะเกิดอาการช้ำและก็เน่าไปในที่สุดนะคะ ถ้า เพื่อนๆไม่ระบายอากาศเพราะว่าน้ำที่หยดลงมาหรือน้ำที่ค้างอยู่ที่ใบเมื่อเจออากาศร้อนๆเขาจะช้ำแล้วก็เปื่อยเน่าไปเลยนะคะเพื่อนๆต้องทำการระบายช่องลมให้เขาด้วยเป็นไปได้ อย่าปิดมิดเปิดครึ่งอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะเปิดแบบนี้เลยถ้าอยู่ใต้สเลนแล้วให้เปิดไว้แบบนี้เลยนะคะหน้าร้อน แมลงไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ อากาศตัวแปรสำคัญเลยนะคะเพราะว่าร้อนจัดมากๆบอนสีก็จะเกิดอาการใบช้ำใบเปื่อยและก็ใบเน่าเช่นเดียวกันกับ หน้า หนาวเหมือนกันนะคะหน้าหนาวที่ผ่านมาก็ดูแลค่อนข้างลำบากหน้าหนาวควรปิดให้มิดแต่ถ้าหน้าร้อนควรเปิดบ้างค่ะระบายอากาศ เปิดช่องให้เขาเลยนะคะบอนสีของเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยสวยงามให้เราได้ชื่นชมตลอดหน้าร้อนที่จะมานี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการเข้ารับชมและรับฟัง ถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ และก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรา ต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ